Mitsubishimirage ตัวท็อปมีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมทีละจุดกันเลยนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างครับผม สวัสดีครับ ผม Yamitsu นะครับ วันนี้ผมจะพาไปชม Mitsubishimirage 1.2 Smart cvt นะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในรุ่น Mitsubishimirage นั่นเองนะครับผม รุ่นนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 579,000 บาทนะครับ มีสีขาวมุกนะครับ มีสีดำ มีสีเทา สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ ในตัวสีขาวมุกเนี่ยราคาจะเพิ่มมา 7,000 บาทนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีอื่นเนี่ยยังเป็นราคาเท่าเดิมนะ เพิ่มเฉพาะสีขาวมุกเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ทักมาคุยรายละเอียดมาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้นะผมจะพาไปดูนะครับว่าในตัวท็อปของ Mirage เนี่ยมันมีออปชันอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรยังไงนะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปอีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีออปชันอะไรบ้างครับผมไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวกุญแจกันก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะ ระบบจะเป็นกุญแจ KOS นะครับ แล้วก็เป็นแบบกดปุ่ม Start นะครับ กุญแจไม่ต้องไขนะครับ ตัวนี้นะ มีปุ่มล็อกนะครับ ตัวนี้นะ เวลาล็อกก็จะพับนะครับ แล้วก็ปุ่มกดล็อกนั่นเองนะครับ ถ้าเราปลดล็อกแล้วไม่ได้ไปเปิดประตูเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 30 วินะครับ กระจกมันจะพับกลับไปเองนะครับ ก็คือกลับไปล็อกเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ประโยชน์ของตัว KOS เนี่ยก็คือสามารถกดปลดล็อกตรงนี้ได้นะ นี่นะครับ กดปุ๊บนี่ รถจะล็อกนะครับแล้วก็อีกทีนึง นี่ครับกดล็อกนะนี่ ประตูจะเปิดปิดได้นะครับ ในตัวท็อปนะครับจะได้เป็นกุญแจนี้นะครับ ต่อมานะครับตรงไฟหน้านะของตัวท็อปนะครับนี่ครับจะมีเป็นไฟ daytime running light นะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์เลยนะครับ เป็นโคมเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่น Active ก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับ ถัดลงมานะจะมีเป็นไฟตัดหมอกให้นะครับ นี่นะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นแบบ two-tone นะ เป็นดำแดงนะครับ โลโก้เป็นสีโครเมียมนะครับ นี่เป็นออปชั่นตัวท็อปเลยนะครับ ส่วนตัวอักษรเนี่ยเราติดตั้งให้นะ เพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งเนี่ยตัวนี้จะมีไฟด้วยนะ ไฟก็คือจะเป็นตรงนี้นะ นี่นะครับ ก็เป็นไฟ daytime อีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มความสวยงามนะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยได้นะ เวลาวิ่งตอนมีแสงหรือว่าย้อนแสงอะไรเงี้ย นี่เลยสวยงามมาก เป็นดำแล้วก็ดำขาวนะ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ ตัวล้อนะครับในรุ่นท็อปนะจะเป็นล้ออัลลอยนะครับสี two-tone นะครับ ตัวนี้นะมีมาจากโรงงานเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อแม็กไปอะไรนะครับก็คือเป็นล้อแม็กมาให้อยู่แล้วนะครับ ลงตัวมากๆนะครับลงตัวพอดีเลยนะครับ แล้วก็ได้ยางเป็น Bridgestone นะครับตัวนี้ สเกิร์ตด้านข้างติดตั้งเรียบร้อยนะครับมาในเซ็ตในครบชุดเลยนะครับ ต่อมากระจกข้างนะตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปเนาะมันจะเป็นพับแล้วก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ตัวนี้นะเวลาเราล็อกรถมันก็จะพับนะครับ นี่ เวลาปลดล็อกก็จะแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็นี่ กันขโมยด้วยนะครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะตัวนี้ติดตั้งมาแล้วนะครับจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนตัวเสาคีบฉลามเนี่ยเราติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะครับถ้าเกิดเดิมๆเนี่ยจะเป็นเสาแบบเป็นแท่งเนาะเป็นเสาอากาศตัวนี้เป็นเสาคีบฉลามนะครับ กระจกด้านหลังมีระบบไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบเป็นเส้นเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะครับ ไฟท้าย LED นะสวยงามมาก เป็นแบบเส้นวิ่งกลางคืนนี่สวยเลยตัวนี้นะครับ นี่ เราก็ ชุดแต่งนะด้านท้ายเป็นแบบท่อคู่นะครับ แล้วก็มีทับทิม สวยงามเลยนะครับอันนี้ครบเซตไปเลยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นที่เก็บของด้านท้ายนะ เดี๋ยวเราจะมีถาดให้อีกชั้นหนึ่งนะเผื่อเราไปตลาดไปอะไรเงี้ยครับก็คือใส่ของเปียกของอะไรสามารถยกไปล้างได้เลยนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนพรมนะเดี๋ยวแต่นี้เรายังไม่ได้เอามาใส่ เปิดมาก็ยังมีเป็นเก็บได้อีกชั้นหนึ่งนะ แล้วก็มีด้านล่างอีก ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับอยู่ด้านล่าง มีฝาปิดสัมภาระให้นะครับ นี่นะครับถอดออกได้นะถ้าเราต้องการใช้เก็บของที่ใหญ่ๆถอดตัวนี้ออกพับเบาะหลังเข้าไปเบาะตัวนี้พับได้อีกพับไปด้านหน้าได้เลยนะครับพับเป็นแบบ 60-40 นะ พับแยกได้นะครับ นี่สามารถล็อกรถจากตรงนี้ได้ด้วยนะ ออปชั่นตัวท็อปนะครับ ไปดูภายในกันนะครับ ตรงแผงประตูเนี่ยจะเป็นแบบลาย Kevlar นะครับแล้วก็ตัว ล็อกรถนะอันนี้เป็นล็อกกระจกกระจกจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับตรงนี้เป็นลาย Kevlar ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ต่อมานะครับพวงมาลัย นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะมีเป็น 3 ก้านนะตกแต่งแบบ gloss black นะครับ เป็นแบบดำเงานะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ เอาไว้ควบคุมเครื่องเสียง รับสายโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นระบบ cruise control นะครับ cruise control ตัวนี้จะไม่แปรผันตามคันหน้านะ สมมติว่าล็อกไว้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับ ก็คือล็อกไว้แบบ เท่าเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ traction control ป้องกันล้อลื่นไถลนะครับ มีตัว ปรับกระจกนะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นตัว FCM ตัวนี้เป็น FCM LS นะครับ ก็คือระบบ เตือนการชนด้านหน้าตรงนะที่ความเร็วต่ำ ความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ แบบรถไหลๆไปลูกแบบแล้วก็คนขับแบบเผลอไม่ได้เหยียบเบรกระบบจะเตือนแล้วก็ชะลอให้เรานะครับ ตัวนี้มีให้ด้วยนะ มีในตัวท็อปอย่างเดียวนะครับ ตัวอื่นจะไม่มีนะครับ ต่อมาเป็นตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นแบบสัมผัสนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ มีกล้องแล้วก็มีเส้นให้ด้วยนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานเลยจอดง่ายขึ้น ปกติเนี่ยคันมันจอดง่ายอยู่แล้ว ถ้ามีกล้องมีพวกนี้ก็คือยิ่งจอดง่ายขึ้นเลยนะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ นี่นะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็น CVT นะครับ นี่นะครับ ตกแต่งแบบ gloss black แล้วก็เป็น ขั้นบันไดนะป้องกันการเข้าเกียร์ผิดนั่นเองนะครับ ภายในก็นี่ครับสวยงาม เบาะเป็นหนังผสมกับผ้านะ แล้วก็เป็นลาย เป็นผ้าแบบคุณภาพดีเลยนะ ตัวนี้ได้เฉพาะในตัวท็อปนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นรองเนี่ยก็จะเป็นผ้าแต่เป็นผ้าอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะไม่เป็นหนังแบบนี้นะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมาก นี่ประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ เปิดฝากระโปรงตรงนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะ เราจะเรียกว่าเป็น Ecocar ก็ได้หรือว่าเป็น city car ก็ได้นะ แล้วก็มีเกียร์ CVT มาให้ ตัวนี้เป็นแบบระบบ MIVEC นะครับ เป็นแบบ วาล์วแปรผันนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้ในเมืองนะครับ หรือว่าใช้ขับไปทำงานนะ มันจะประหยัดมากๆนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เราเหลือเงินไปเที่ยวไป กินอาหารอร่อยๆได้สบายๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ออปชันก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมสรุปท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอะไรยังไงนะครับผมไปชมกันเลยครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับทีละจุดนะของรุ่น Mitsubishimirage ตัวท็อปนะครับหรือว่ารุ่น Smart CVT นั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านไหนนะผมสนใจนะทักมาคุยรายละเอียดมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อนะไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ มี LINE มี Facebook นะครับถนัดทางไหนก็คือทักมาได้เลยนะครับผมสำหรับโปรเดือนนี้นะผมแถมนี่เลยนะครับชุดแต่งนะให้รอบคันไปเลยนะครับเหมือนที่รีวิวนะมีพวกอุปกรณ์ตกแต่งความสวยงามต่างๆนะครับแล้วก็ ออปชั่นก็คือเราจะได้เป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ โปรเดือนนี้ก็คือได้ชุดแต่งได้ของแถมต่างๆนะเราก็ยังได้เป็นโปรฟรีดาวน์ด้วยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเราสามารถเอาส่วนลดเนี่ยไปทำช่วยซับดาวน์ได้นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถออกรถไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์ได้เลยนะหรือที่เรียกว่าฟรีดาวน์นั่นเองนะครับถ้าเกิดเราฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้ามีการดาวน์เพิ่มนะครับแล้วแต่ เขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่ที่เราอยากจะดาวน์เลยเนี่ยก็คือราคาค่างวดเนี่ยก็จะคือลดลงมานะครับ ก็ทักมาคุยมาสอบถามเงื่อนไขกันได้แจ้งกันได้นะว่าอยากผ่อนเท่าไหร่ต้องใช้เงินเท่าไหร่หรือว่าเรามีงบอยู่เท่าไหร่ก็คือทักมาคุยกันได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะแล้วก็โปรโมชั่นนะครับของรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้ด้วยนะครับผมก่อนไปนะครับผมรบกวนคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผมให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ